นี้ทางสองใต้นิวของเราพามาเปิดประเด็นในการกลุ่มมอดไม้มีการลักลอบตัดไม้ตะเคียนนะคะ ลักษณะที่เราจะเห็นไม้ก็คือไม้เป็นท่อนแบบนี้นะคะ เป็นท่อนที่มีความโอบ เราเห็นได้ว่าความโอบและโอบ คือกว้างมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เจ้าที่ตำรวจสภ.ควนกาหลงนะคะ พี่คะลักษณะไม้เนี่ยเขาตัดเป็นรูปร่างยังไงบ้างที่เราเห็นตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็จะตัดเป็นท่อนๆแล้วก็พาไปแปรรูป
ไทยแปรรูปนะคะ
ครับ
ไม้ชนิดนี้เป็นไม้ชนิดเขาเรียกไม้อะไรคะ
ไม้หลุมพอ
ไม้หลุมพอง
ครับ
นอกจากไม้หลุมพองมีไม้อะไรอีกบ้างคะที่บนเขา
มีก็ไม้แกนหิน
ไม้แกนหิน
ครับ
มีไม้ตะเคียนด้วยไหมคะ
มีไม้ตะเคียน
ประมาณกี่ต้นได้คะที่เราพบ
ประมาณ10ต้นประมาณได้
10ต้นได้นะคะ
ครับ
ลักษณะในการตัดเนี่ยเขาต้องตัดเพื่อจะเอาไม้หรือว่าต้องการตัดที่จะเอาพื้นที่คะ
ตัดเพื่อจะเอาไม้ไป
เอาไม้นะ
แปรรูป
ค่ะ
ครับ
แล้วตรงนี้ทางตำรวจเองจะมีการทำคดีอย่างไรต่อไปบ้างคะ
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ส่งมอบต่อให้ป่าไม้
ค่ะและนี่ก็คือถือว่าเป็นเสียงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีการเข้ามาสำรวจพร้อมกับทีมข่าวนะคะ ต่อไปนี้เราจะไปดูพื้นที่ด้านบนว่าเป็นยังไงบ้าง และพื้นที่มุมกว้างมีการถูกตัดเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปติดตามเชิญด้านในกันต่อเลยค่ะ ขณะเจ้าหน้าที่กำลังทำท่าโอบนะคะ เห็นความใหญ่ของไม้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม้ที่ถูก ตัดออกมาเป็นท่อนๆ ก็จะเห็นลักษณะความหนาว่าความใหญ่ของมันขนาดไหน ดูท่าทางว่ามันจะสไลด์ลงมาจากพื้นที่เขาสูงนะคะ สไลด์ลงมาที่เราเห็นได้ว่ามันสไลด์ลงมาเป็นทาง น่าจะ สันนิษฐานว่ากลุ่มไม้น่าจะเตรียมขนออกจากพื้นที่แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทราบการข่าวมาก่อนจึงมีการทิ้งไว้เป็นลักษณะในการแบบนี้ค่ะ ด้านบนนั้นใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.
หญิงแอนยิงภาพมันต่ำเข้าไปตรงนี้ตรงที่กล้องตรงนี้นึงภาพนี้
ควนกาหลงพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบที่บริเวณบ้านน้ำหลาหมู่ที่
แล้วพื้นที่ดินตรงนี้คะ
6 ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงพบไม้ขนาดใหญ่ไหลลงจากภูเขาในเขตป่าเขาค้อมเขาแดงและเขาใหญ่
นิ่งโอเคค่ะ
คาดว่าไม้ดังกล่าวเตรียมเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่จึงประสานนายชุมพลสิทธิชัยหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สต.1
เท่เลย
ทุ่งนุ้ยพร้อมชุดกำลังกองกำกับการ 6กองบังคับการป้องกันเกี่ยวกับการกระทำผิดธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสนธิกำลังรวมกัน 10 นาย จากการตรวจสอบพบว่าเป็นไม้เนื้อตะเคียนทองซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีขนาด 1-2 คนโอบอายุ
เท่าไหร่ได้คะ 13 เมตร เดี๋ยวก่อนนะคะ
150 ปีขึ้นพบถูกตัดเป็นท่อนๆจำนวน 12 ท่อนความยาวราว 19 เมตรมูลค่าความเสียหายทางป่าไม้
ค่ะ
15,000 บาท ในขณะที่มูลค่าไม้ดังกล่าวถูก
อ๋อ
ตกไปอยู่ในกลุ่มมอดไม้มูลค่าสูงถึง
เขาเรียกว่าความกว้างหรือว่าไงฮะรอบ
60,000 บาท
ความโต 108
การข่าวพบว่ากลุ่มมอดไม้ใช้เวลาในการลักลอบตัดไม้เพียง 1-2 วันและรีบลำเลียงออกจากพื้นที่
นี่มันเป็นรอยสไลด์ลงมาจากบนยอดเขา ตรงนี้เขาอยู่ในพื้นที่
ตามใบออเดอร์ของลูกค้าโดยมีผู้อิทธิพลระดับอดีตนักการเมืองท้องถิ่นอยู่เบื้องหลังทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องจึงปิดปากเงียบ
ร้อย
สำหรับป่าเขาค้อมเขาแดงและเขาใหญ่เป็นป่าไม้ที่มักมีการลักลอบตัดอยู่เป็นประจำโดยกลุ่มมอดไม้จะเลือกไม้ขนาดใหญ่ 1-2 คนโอบจนบริเวณป่าดังกล่าวเป็นป่าหัวโล้นอเนกขันธสกรรมSONGTAINEWSรายงาน
ไม่ต้องวนไม่ต้องอะไรพี่ ลำปลาเฉย หันหน้าดูกล้องนิดหนึ่ง โอเคค่ะ
ไม่เยอะเลย มันสวยอะ